สวัสดีจ้า พ้อกันอีกแล้วกับกินแซ่บแบบนุชจ้า มื้อนี้สิพามากินเมนูกุ้งเผาจ้า กุ้งเผาเองเลยพี่น้อง มากินแซ่บๆนำกันจ้า มันอยากเย็นแหน่จักหน่อยแล้วล่ะจ้า เพราะว่าเผาแล้วก็ไปหาอาบน้ำเนาะ เผาหน้ามันเบิดพี่น้องเอ้ย เผากุ้งเนี่ย จุดแซ่บมันก็คือ โอ้ นี่ กินยากแหน่จักหน่อยเด้อจ้ะเด้อ มันก็บ่กินยากหรอกจ้ะ แต่ว่ามันสิเสียเวลาแกะหั้นนะ ย่างแห้งโพดคือจั่งใด แซ่บ มีคนขอมานานแล้วจ้ะพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อ นี่จัดให้เด้อจ้ะเด้อ โอ้ย เดี๋ยวพยายามก่อไอ้ตรงที่ว่าทำให้มันเร็วขึ้นตรงที่ว่าเวลาแกะกุ้งเนาะ นี่จ้า น้ำจิ้มแบบแซ่บ เน้นกุ้งไม่เน้นผัก มื้อเนี่ย เดี๋ยว มันเยิ้มๆ มักกินตรงหัวกุ้งที่สุด แซ่บดี อร่อยแซ่บ คิดผิดแล้วพี่น้อง ใส่เสื้อแขนยาวมากินเนี่ย น้ำจิ้มแบบตำเองเด็ด เปรี้ยวๆหวานๆ น้ำจิ้มอะ แซ่บเด้อ เดี๋ยวเอาช้อนมา เผ็ดแซ่บ กุ้งตัวบ่ใหญ่ปานใดจ้ะ พอดีกินแซ่บนี่ล่ะจ้ะ ไข่แบบสีส้มๆแบบนี้เลยเด้อ จ้ะ ไข่มันบ่เต็มย้อนหยังบ่ติ ย้อนอาจจะย่างแห้งไป ต้องย่างแป๊บเดียว นี่ย่างจนว่าไหม้ กุ้งก็สดๆเลยเด้อจ้ะ กุ้งเป็นมาเลยเด้ โอ้ย น้ำจิ้มหยดย้อย แซ่บดี หัวมันแซ่บอีหลี หัวกุ้ง มักกิน โอ้ย น้ำจิ้มพริกบ้าน โอ้ย กี่แทง อร่อย ปอกกุ้งบ่เก่งเด้จ้ะพี่น้อง แกะไม่เก่ง ยกโตแล้วจ้ะเนาะ เวลามันจะเยอะเกินจ้ะ ถามว่ากินเบิดบ่ ผู้เดียวนี่ซัดเบิดละ แต่เรา เวลาในการลงคลิปอย่าโดนนะจ๊ะ แต่เป็นคนกะเบิ่งบ่จบพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ ก็ขอบคุณที่รับชมกินแซ่บแบบนุชด้วยจ้ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปเทื่อต่อไปด้วยจ้ะเด้อ ขอบคุณจ้า